I am เพลงขิมอยากรีวิว วันนี้จะพามารีวิวรถไฟฟ้าสุดล้ำ ORA07 จากค่าย GWM กันสักหน่อยนะคะ มาดูกันว่าจุดเด่นของ ORA07 มีอะไรบ้าง แตกต่างจากค่ายอื่นๆยังไง ก่อนที่เราจะขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายนอก อันนี้ค่ะไฟหน้าของ ORA07 เขาจะเป็นแบบ Intelligent LED แล้วก็ตัวล้อค่ะอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ ภาพรวมของเขาก็เลยออกมาดูสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยวค่ะ สะกดสายตาทุกคนเลยไม่เหมือนใครด้วย เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาออกแบบมาในรูปแบบของความหรูหรา มาพร้อมเบาะหุ้มหนัง แล้วก็มีระบบระบายอากาศให้ด้วยค่ะ พร้อมหน้าจอสัมผัสแบบ 10.25 นิ้ว มาพร้อมกับระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และมีลำโพง Infinity ให้ถึง 11 ตำแหน่ง มาพร้อมกับระบบหน้าจอที่มากับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ สะดวกสบายมาก ๆ เลย พวงมาลัยจับกระชับมือนะคะ พร้อมระบบมัลติฟังก์ชันที่ใส่มาให้ครบ มีระบบ Intelligent ให้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารก็จะดูโปร่งด้วย เพราะว่าด้านบนนะคะเป็นกระจก Panoramic Glass Roof ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราได้มาทดลองขับเจ้า ORA07 นะคะ พูดถึงเรื่องสมรรถนะรถอะค่ะ เขาให้แรงบิดมาถึง 680 นิวตันเมตร แรงม้าค่ะ รวมอยู่ที่ 408 แรงม้ากันเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อ 1 การชาร์จนะคะ วิ่งได้สูงสุดถึง 550 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ และแบตตัวนี้นะคะ เขาก็มีความจุอยู่ที่ 83.49 วัตต์อาวด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ รถคันนี้เขามีตัว V2L ให้ด้วย ถ้าเกิดอยากใช้ไฟจากตัวรถอะค่ะ สามารถใช้ได้เลยค่ะ และรถคันนี้นะคะ เขายังมีโหมดการขับขี่ให้ถึง 6 โหมดค่ะ สามารถปรับใช้ให้เข้ากับทุกสภาพถนนได้เลย แล้วอีกอย่างที่ชอบนะคะ ก็คือระบบ Intelligent ที่ในรถมีให้พวกควบคุมให้รถอยู่ในเลน หรือว่าคำนวณจากรถคันข้างหน้าแล้วก็รถเราได้เลย โดยรวมๆแล้วอะค่ะ ชอบคันนี้มากเลย เพราะว่าขับสบายทั้งในเมืองนอกเมือง แล้วก็ดีไซน์ของเขายังดูสวย แล้วก็เขาสปอร์ตมากค่ะสะกดทุกสายตาด้วย และนี่นะคะก็จะเป็นเพียงรีวิวสั้นๆจาก I am คิมเท่านั้น ถ้าลูกค้าท่านใดอะค่ะ สนใจแล้วก็อยากสัมผัสอยากลองตัวจริงเจ้า ORA07 อะค่ะ ว่าสมรรถนะรถเขาจะเป็นยังไง สามารถเข้ามาที่ GWMAmornRatchada ได้เลย หรือติดต่อเพลงขิมก็ได้ค่ะ อันนี้ทดลองขับฟรีไม่เสียตังค์เลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรามีให้ก็จะเป็นโปรโมชั่นค่ะที่จุๆโหดๆทุกเดือนเลย และอย่าลืมนะคะ สนใจมาทดลองขับที่ GWMAmornRatchada ได้เลยค่ะ I am ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ